สวัสดีครับวันนี้ 19 องศานะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่ ดอยอินทนนท์นะท่านผู้ชม อยู่ที่สถานี รายงานดอยอินทนนท์นะครับกองทัพอากาศ เป็นเขตพื้นที่ของทหารนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็จะ อากาศประมาณ 19 องศาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเดินพาเดินขึ้นไปดู จุดชมวิวด้านบนท่านผู้ชม ส่วนบริเวณด้านข้างนี่ก็จะเป็นเหมือนกับปลูกต้นไม้ไว้สวยงามมากท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเนาะก็จะมาถ่ายรูปกัน ดอกไม้สวยๆท่านผู้ชม ดอกไม้เขาเรียกอะไรนะ ดอกไม้หน้าหนาวเหรอ ดอกไม้บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ สวยงามอลามตา เดินไปก็ชมนกชมไม้ชมดอกไม้ไปท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้เรา มาเที่ยวโดยเฉพาะแล้วก็ เปิดใจให้กว้างให้สนุกสนานเฮฮาประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เดินไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะถึงตรง จุดชมวิวของเราท่านผู้ชม ดูนกดูไม้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนท่านผู้ชม อากาศดีๆแบบนี้เราหาได้ยาก <laughs> 19 องศาท่านผู้ชม ก็ไม่ถือว่าหนาวมาก อันนี้อยู่บนยอดดอยอินทนนท์เลยนะท่านผู้ชม บนยอดดอยเลย กำลังจะพาท่านไปดูจุดชมวิวข้างบน เนี่ยครับ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นเขตของทหารนะท่านผู้ชม เป็นเขตของทหารอากาศท่านผู้ชม แต่เขาก็จะทำ คือจุดดึงดูดใจของลูกค้าก็คือ เป็นจุดชมวิวนั่นเองท่านผู้ชม จุดชมวิวที่อยู่ชั้นบน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอท่านผู้ชม บรรยากาศก็ดี อันนี้อยู่บนยอดดอยสูงสุดเลยนะ สูงสุดของประเทศไทยนะท่านผู้ชม ถึงแล้วท่านผู้ชม ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่กำลังจะเดินเข้าไป เดินขึ้นบันไดไป ดอกไม้ อากาศก็เย็นสบาย ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยว นี่ จุดชมวิว กองทัพอากาศดอยอินทนนท์ท่านผู้ชม นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยว ชาวไทยก็มีชาวจีนก็มีท่านผู้ชม ก็จะมาในจุดนี้กัน เขาก็จะมาชมวิวกันเนาะท่านผู้ชม ก็น่ารักไปอีกแบบ นำภาพสวยๆที่บางท่านอาจจะ ไม่ได้มาเนาะ ไม่ได้มาเที่ยวอากาศหนาวๆเนาะก็ นำภาพสวยๆน่ารักน่ารัก มาฝากทุกๆท่านเนาะ ก็จะเป็นวิว สูงสุดแดนสยามท่านผู้ชม นี่แหละคือจุดสูงสุดของ ดอยอินทนนท์คือประเทศไทยนั่นเอง ตอนนี้ลงมาแล้วท่านผู้ชม ลงมาแล้วเราจะไปอีกที่หนึ่ง เราจะไปตรงที่มีป้าย สูงสุดแดนสยามกันท่านผู้ชม อันนี้ก็ลงมาจากตรงที่จุดชมวิวแล้วนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นป้ายนะท่านผู้ชมนะเราจะไปถ่ายป้ายกัน เพื่อจะได้รู้ว่า เรามาถึงจุดนี้แล้ว <laughs> แต่ตาต้าพาเที่ยวก็มาหลายรอบแล้วแหละ แต่มาทีไรก็ ประทับใจบรรยากาศ อากาศมัน เย็นสบายท่านผู้ชม พออากาศเย็นสบายแล้วจิตใจแล้วก็ มีความสุขไปด้วยเหมือนเราได้ปล่อยวางอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็จะประมาณนั้นท่านผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะ มีทั้งชาวไทยชาวจีนชาวต่างชาตินะท่านผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เยอะ อันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็น จุดที่หนึ่งที่จะขึ้นไปชม ไปถ่ายป้ายเหมือนกันท่านผู้ชม ช้างสองตัวนี้ท่านผู้ชม เนี่ย ช้างที่อยู่ตรงนี้ มือจับแล้วเย็นมากท่านผู้ชม เพราะว่าช้าง เขาโดนอากาศหนาวใช่ไหมล่ะเขาเป็นปูน พอเรามือไปจับ เย็นเฉียบเลยท่านผู้ชมเย็นมาก เย็นมากมีช้างสองตัวนะที่อยู่ตรงทางขึ้น เนี่ยเย็นมากท่านผู้ชม เย็นเฉียบเลยแหละ เพราะอากาศมันหนาวไง เย็นมากๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน เข้าไปในป่าดงดิบกัน <laughs> ก็ไม่ถึงกับป่าดงดิบหรอกท่านผู้ชมก็ ขึ้นไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ชม บรรยากาศด้านข้างไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่เราอยู่บนดอยเลยนะท่านผู้ชม ดอยสูงเลยนะ ดอยอินทนนท์นี่จะเป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะท่านผู้ชม สูง 2,565 เมตรนะท่านผู้ชม สูงมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปเพราะว่าถ้าเดินขึ้นเร็วมากเดี๋ยวมันจะเหนื่อยมาก ค่อยๆเดินขึ้นไปเพราะว่าอากาศ เขาเรียกว่าอะไรนะอากาศมันเย็นแล้วมันจะเหนื่อยง่าย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินขึ้นไป ใกล้ถึงแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมเมื่อกี้เดินมาจะมีรู้สึกจะมีทัวร์จีนนะ ทัวร์จีนเดินตามมา <laughs> ทัวร์จีนคนจีนขึ้นผู้นี่สูงสุดแดนสยามท่านผู้ชม เนี่ยสูงสุดแดนสยาม ก็คือที่เขาบอกไว้ก็คือสูงถึง 2,565 เมตรเลยนะท่านผู้ชม 2,565 เมตรนี่คือสูงสุดแดนสยามเลยนะเนี่ย ถ้าใครมาดอยอินทนนท์ต้องมาถ่ายตรงนี้นะ 2,565 เมตร สูงที่สุดในประเทศไทยนะท่านผู้ชมยอดดอยอินทนนท์ เสร็จแล้วเราจะขึ้นไปต่ออีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศ นักท่องเที่ยวให้ดู ขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไป จะมีเป็นเจดีย์ ที่อยู่ด้านบน เหมือนเป็น เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเป็น ผู้ที่ปกปักรักษาเทวดาอยู่ที่นี่เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ เราก็จะไปดูมีเจดีย์ตรงนี้นะก็ มา ไหว้สักการะบูชาได้ เป็นเหมือนเจดีย์เจ้าที่หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับเป็นของโบราณของเก่านะ ของเก่าของโบราณนะท่านผู้ชม เนี่ยมีมานานแล้ว เพราะว่ามาหลายรอบก็เจอทุกครั้ง คือเป็นของโบราณ นี่จะเป็นชาวมีทั้งชาวไทยชาวจีนนะท่านผู้ชมกำลังเดินมา ชาวไทยชาวจีนกำลังเดินมา แต่แล้วเราจะลงไปด้านล่าง ไปต่อด้านล่าง ทางลงนี่เป็นทางลง อากาศก็ประมาณ 19 องศาท่านผู้ชม ก็จะมีแดดบ้าง มีแดดบ้าง แต่ว่าแดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาเลยแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศดีดีท่านผู้ชม ท่านใดมีโอกาสมาก็แนะนำนะ ให้มาที่ดอยอินทนนท์ เป็นดอยที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยก็ว่าได้ท่านผู้ชม เป็นสถานที่ที่คนอยากจะมากันคือดอยอินทนนท์นี่เอง ตอนกลางคืนจะมีเหมยขาบท่านผู้ชม เหมยขาบก็คือเหมือนน้ำค้างแข็งอะน้ำค้างที่มันอยู่บนยอดหญ้าเรามันอยู่นานจนมันแข็ง เพราะมันหนาวไง ตอนกลางคืนจะหนาวบางทีที่นี่หนาวถึง0 องศาเลยนะท่านผู้ชม จนน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะพูดง่ายๆน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็งเลยก็เดินชมนกชมไม้ไป แต่เรามาสายๆแล้วเราก็ไม่เจอหรอกน้ำค้างแข็งเพราะว่าสายๆเราพอแดดออกแล้วน้ำค้างก็ละลาย แต่เราก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่ยังมีโอกาสหนาวอยู่เนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ Amazing มากเลยท่านผู้ชม เราได้ไปห้องน้ำกันท่านผู้ชม บริเวณนี้ก็จะเป็นตาต้าหลังจากที่เข้าห้องน้ำมาเนาะท่านผู้ชม อันนี้อยู่บนดอยเนาะก็จะมีแม่อุ้ยแม่อุ้ยน่ารักน่ารักพูดคำเมืองพูดคำเมือง <laughs> เขาก็จะขายไส้กรอกร้อนๆนะเพราะอากาศมันเย็นใช่ไหมล่ะพออากาศเย็นแล้วเราต้องกินอะไรที่มันร้อนๆนะท่านผู้ชม กินร้อนๆเนี่ยก็จะมีไส้กรอกขาย แม่อุ้ยขายแม่อุ้ยบอกหนาวหนาวหนาวแต่บริเวณตรงนี้จะประมาณ 17 องศานะท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่เราไปตรงหอชมดาวอ่ะมันจะ 19 องศาเนาะคืออากาศมันจะปรับขึ้นปรับลงเรื่อยๆเราไม่แน่ใจประมาณ 17 18 19นี่แหละแต่ที่เนี้ยที่ตรงบริเวณเนี้ยที่เรามาเข้าห้องน้ำเนี่ยจะประมาณ 17 องศาท่านผู้ชม 17 องศานี่ก็คือ หนาวเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็จะมีร้านกาแฟเนาะก็จะมีฝรั่งมีมานั่งทานกาแฟกันชิลๆอะไรประมาณนี้ร้านขายของฝากอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมบริเวณต้นไม้พวกนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดื่มกาแฟกันนั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮาอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับนักท่องเที่ยวเยอะบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มาก็จะมาเข้าห้องน้ำกัน ก็จะมีสถานที่ให้เยี่ยมชมหรือว่ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมบรรยากาศดีท่านผู้ชมไม่ร้อนเนี่ยก็จะนั่งชันทานชากาแฟอะไรกันประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้17 องศาท่านผู้ชมยอดดอย 17 องศา อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ 17 องศาท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ